เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันนี้มีสมาชิก สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีมีทุนหมุนเวียนนะคะ สองล้านกว่าบาทนะคะ อันนี้คือความโชคดีสโลแกนของกองทุนชุมชนเมืองอโยธยานะคะ ถ้าหากว่า เราได้ทราบตรงนี้แล้ว อยากให้มีสมาชิกเพิ่มเพิ่มขึ้นณขณะนี้
ติดตามทั้งเรื่องโครงการของเราทั้งจำนวนสมาชิกอยู่ในแผ่นนั้นทั้งหมดถ้าไปศึกษาได้นะ นะครับในการรับสมาชิกว่าจะทำไงบ้าง
จริง สูงด้วยนะคะ
บอกเขาบอกแล้วนะ ให้อย่างมีคุณค่า
ค่ะ ค่าพัฒนาเป็นสุข สโลแกนของเราก็คือให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ เราเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดพื้นที่รูปธรรมสวัสดิการชุมชนโอเปนเซลได้รับคำชมจากกกตเป็นอย่างมากหนึ่งในสิบเอ็ดพื้นที่ในประเทศไทยนะคะหนึ่งในสิบเอ็ด
หมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เงินสนับสนุนจากหน่วยงานส่วนราชการและเอกชนนะคะ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ดอกเบี้ย
นะคะ อาจารย์อวยพรสัมมาพัทะนะคะมีผู้แต่งเพลงเลยนะคะ นะคะ ค่ะ ท่าน
ท่านอดีตท่าน เป็นนายอำเภอนะครับท่านเป็นคณะกรรมการกองทุนระดับจังหวัดครับท่านให้เกียรติมาร่วมกับท่านปราฟื้นนะครับ
สังคมปัจจุบันฉันไม่อยากยกมารู้สึกแน่นอกอยากยกออกไป อโยธยาก็รักวัฒนธรรมเปลี่ยนจึงได้หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ฝากนิดนะจ๊ะในฐานะนักเพลงอย่าได้ลืมตนเองลืมรากไทยช่วยกันสักนิดให้มันติดกระแส ช่วยกันรักไว้ ขอร้องตรงๆท่านคงไม่ว่า ช่วยรับว่าเอชาก็ชื่นใจ เอชา เอชา ชาละชาชา ลอยแน่ ชาวอโยธยาแต่เด็กใหม่ถึงวัยชรา ช่วยรักษาสุขภาพอนามัยให้การศึกษา ผู้เยาว์วัยเจ็บป่วยไข้ใจทันทีให้ยาคุณค่ารักอย่างศักดิ์ศรีดูแลอย่างดีชาวอโยธยาท่านนายกเทศมนตรี ผิดยินดี ท่านเสริมส่งท่าน นายก นรงค์พ่อดำรงให้กองทุนกิจกรรมสาขากองทุนอโยธยาถึงเรื่องลุงท่านเฉลิมผู้นำคงคุณมานพมุ่งตรงท่านสจนรชัยผู้นำพาบริการของกองทุนที่ไหน
น้องพี่ ราชรัฐร่วมใจสามัคคี ราชรัฐร่วมใจสามัคคีวันละบาทน้องพี่ของดีบ้านฉัน ให้อย่างมีคุณค่า รักมามีศักดิ์ศรีเหลือหลายอโยธยาเกิดแก่เจ็บตายอโยธยาเกิดแก่เจ็บตายพวกเราทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกัน เราทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกัน กองทุนสวัสดิการสมัครสมานร่วมกันน้องพี่ ราชรัฐร่วมใจสามัคคี ราชรัฐร่วมใจสามัคคีวันละบาทน้องพี่ของดีบ้านฉัน ให้ รักมามีศักดิ์ศรีเหลือหลายอโยธยาเกิดแก่เจ็บตายอโยธยาเกิดแก่เจ็บตายพวกเราทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกัน
สุขให้มาฟังแต่สนุกน้ำตายุคสวัสดิการเป็น ท่านที่มาฟัง สวัสดีทั่วทั่วกัน สวัสดิการน้องพี่สวัสดีทั่วทั่วกันมาวันนี้ขอให้มีสุขเอามาวันนี้ขอให้มีสุข
เอาผล
ฟังลำตัดให้สนุกลำตัดยุคสวัสดิกา
มันต้องรำประกอบเพลงหน่อย
ร ขอให้ท่านมีความสุขและความสนุกสบายทั้งท่านหญิงท่านชายฉันจะเป็นฝ่ายบริการบริการด้วยคำพรขออวยพรน้องพี่หากพรใดที่ดีจงเกิดมีแก่ท่าน ท่านจะหวังสิ่งใดขอให้ได้ทุกผล ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจงช่วยดลบันดาลให้ท่านอายุวันนะสุขภระ ให้ท่านใช้ประดิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตพิทักษ์จงปกปักเป็นประจักษ์พยานจะค้าจะขายกำไรคล่องคล่องมั่งมีเงินทองกายกองเต็มบ้าน ขอให้อายุท่านยั่งยืนสดชื่นตลอด ตลอดไป หวังสิ่งใดขอให้ได้ ถูกลอตเตอ กันได้ทุกๆคนเพ
พ่อ
สวัสดิการน้องพี่ สวัสดีทั่วทั่วกัน สวัสดิการน้องพี่ สวัสดีท่านมาวันนี้ขอให้มีสุข
เอาวะ
เอามาวันนี้ขอให้มีสุขฟังลำตัดให้สนุกลำตัดยุคสวัสดิการ
พ่อ
ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้ท่านหน่อยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณและท่านที่มาและกันในวันนี้ เพลงช่อยที่ร้องวันนี้ ผิดพลั้งขออภัย อาจารย์อวยพรสัมมาพัทธะ สิครับ ท่าน ฝึกสอนผมให้ ร้องผิด เวลาน้อยนิดก็ต้องขออภัย ขออวยพรให้ท่านที่มากันในวันนี้ อยากได้เงินและขอให้ได้ทอง เอาแหวนเพชรมากองเอ้ยแล้วไปกองใหญ่ เอชา ชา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 หน่อยแม่ขอบคุณมากครับ
ของกองทุนนะครับ ปกติเนี่ยเราพาท่านไปดูงานกันที่พบจพบจในงบของพบจนะครับที่หลังสวนนะครับ ที่นั่นเขาจะเป็นการบริหารจัดการเป็นเสร็จในส่วนของงบประมาณ อุดหนุนเข้ามาเท่าไหร่ก็จัดการไปเท่านั้นนะครับแต่ในส่วนของอโยธยาเนี่ยท่านนายกมีนโยบายให้บริหารจัดการกันเอง โดยให้กลุ่มชุมชนนะครับบริหารเงิน ในกองตรงนี้
มากนะ ดีใจมากๆครับที่ จากการก่อตั้งตอนสมัยผมดูแลอยู่มีสมาชิกอยู่นิด นิดหน่อย มาถึงจนวันนี้ สามสี่ ปี เราเจริญก้าวหน้าจากเงิน หมื่นเป็นเงินแสนและเป็นเงินล้าน ก็รู้สึก มีความยินดีและดีใจที่ท่าน ประธานและกรรมการกรรมการทุกท่านนะฮะให้ มีการประชุมและการบริหารจัดการเงินให้ดูค่าหมุนเวียนเงินและให้เหมาะสม ที่จะจุนเจือและ นำคืนสู่ท่านมวลสมาชิกทุกท่าน อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอให้มวลสมาชิกกองทุนทุกท่านนะจงมีสุขภาพแข็งแรง และ ร่ำรวยตลอดไปครับขอบคุณครับ
มือ วันนี้กองทุนของเราสามปีกว่าเติบโตมีเงินสองล้านกว่าบาท นะครับแต่ท่านรู้ไหมครับวันนี้มากันหกร้อยเจ็ดสิบห้าคน ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับต้องขอบคุณคณะกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝาก วันนี้นะครับของเราอยู่ในหนึ่งถึงสิบเอ็ดกองทุนที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เรามีสมาชิก สองพัน กว่าๆแต่มีประชากรในเขตเทศบาล หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนถามว่าเราจะทำให้ถึงครึ่งหนึ่งได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้ตบมือดังๆ
ตบมือเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราได้ถึงห้าถึงหกพันคนนะครับเงินกองทุนตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยสัดส่วนที่ท่านรอง ธานีพูดไป เลยให้สมัครกันมาเยอะๆวันละหนึ่งบาทวันละหนึ่งบาทจะช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ยามที่เราต้องการขอบคุณครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นกองทุนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นตัวอย่างของประเทศนะฮะ เมื่อกี้ที่ ที่ท่านผู้แทนอบจนะฮะท่านรองนายกจากอบจเนี่ยบอกว่า นะพวกเราเป็นหนึ่งในสิบเอ็ด นะกองทุนที่ดีที่สุดของประเทศนะฮะอันนี้ก็ต้องชื่นชมจริงๆนะครับ อันนี้มันตอบโจทย์ที่ว่าพวกเราทำได้ครับโจทย์ที่ว่าชุมชนทำได้ครับโจทย์ที่บอกว่า พวกเราตัวเล็กๆวันละบาทก็ทำได้ครับนะจาก นะกลายเป็นร้อยนะฮะจากร้อยกลายเป็นล้านนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันยืนยันว่าเราทำได้นะฮะ ท่านที่เคารพครับผมอยากจะเรียนท่านว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ ผู้ผู้ดำเนินการนะฮะนะเป็นผู้ที่มี มีคุณนะ การให้ นะให้มีคุณค่านะการรับก็รับมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นคุณค่าที่สำคัญนะครับ อนาคตเนี่ย รัฐบาลกำลังบอกว่าพวกเราจะเป็น ประชาชนที่มีพลังนะฮะหรือเป็นพลเมืองที่มีมีพลังเนี่ยแปลว่าพวกเราต้องยืนด้วยตัวเองได้นะครับ นะถ้าวันใดที่ประชาชนไม่มีพลังนะครับหรือยืนด้วยตัวเองไม่ได้เนี่ยเราก็จะเป็นผู้อ่อนแอต้องคอยคนอื่นมาคอยพยุงหรือหรือดูแลพวกเรามากแต่วันนี้เรายืนได้ตัวเองก็แปลว่าเราเริ่มมีพลังนะครับ
ท่านประธานในพิธี กับผมร้อยตำรวจตรีธานีโพธิพันธ์รองนายกเทศมนตรีเมืองอโยธยา รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านปลัดจังหวัด ได้สละเวลาอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมในในวันนี้ กับผมขออนุญาตกล่าวถึงเหตุผลในการจัดประชุมในครั้งนี้ ปัจจุบันการจัดระบบสวัสดิการของรัฐเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โดยผ่านหน่วยงานของรัฐในระบบสวัสดิการชุมชนรูปแบบต่างๆนั้น พบว่าการบริหารไม่สามารถครอบคลุมถึงกลุ่มผู้ด้อยโอกาสอีกเป็นจำนวนมาก เทศบาลเมืองอโยธยาร่วมกับแกนนำกลุ่มองค์กรต่างๆในเขตเทศบาลเมืองอโยธยา ชมรมผู้สูงอายุ คณะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ประกาศให้สวัสดิการชุมชนเป็นวาระแห่งชาติ ในการสร้างหลักประกันความมั่นคงของชุมชนรากฐานนั้น อันจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิต กองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยาก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยการออมเงินส่วนร่วมกับ ร่วมกันของสมาชิกวันละหนึ่งบาท ปัจจุบันแบ่งการดำเนินการออกเป็นกองทุนย่อยจำนวน สิบสาม กองทุน มีสมาชิกจำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สองล้านสองหมื่นเก้าพันหกร้อย ยี่สิบหก บาท สิบเอ็ด สตางค์ สมาชิกได้รับสวัสดิการด้านการเกิด เจ็บป่วยเสียชีวิตและกองทุนการศึกษา มีการจัดประชุมเพื่อชี้แจงผลดำเนินงาน ร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารของกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยา และคณะกรรมการบริหารชุมชนผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือน และปัจจุบัน กล่าวเปิดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี ชุมชน กองทุนชุมชนณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ คณะผู้บริหารสมาชิก สภาเทศบาลเมือง แล้วก็ผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้อง กองทุนสวัสดิการชุมชน เมืองอโยธยาที่ เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด และท่านอภิชาติโตติโลเวชท่านติดราชการ รับสนชที่ นะครับจาก ที่ท่านรองนายก ท่านได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ และก็ผลการดำเนินงานของกองทุนสวัสดิการ นะครับและก็มีความมั่นใจ นะครับว่าพี่น้อง ในเขตเทศบาลเมืองอโยธยาเนี่ย นะครับท่าน มีความเข้มแข็งนะครับจากกองทุนวันละบาทนะครับ ผมได้ยินอาจารย์เฉลิมเนี่ยได้ ได้พูดคุยมาประมาณสองปีแล้ว นะครับจากการที่ไปตรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ไปตรวจคณะกรรมการอีกไม่เกินห้าปีก็ต้องมาเป็นผู้สูงวัย นะครับ ก็หกสิบขึ้นนะครับเรามารับเบี้ยยังชีพหรือมารับอะไรหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีบำเหน็จบำนาญ หรือไม่ได้มี สวัสดิการต่างๆนะครับเราก็มาร่วมกันตั้ง กองทุนด้วยความเข้มแข็งตรงนี้ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับที่พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับสิ่งนี้จะแสดงให้เห็นว่า ประชาธิปไตย ของประเทศเราเนี่ยจะมีความเข้มแข็ง นะครับซึ่งพี่น้องได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับในการตรวจสอบ นะครับเมื่อเช้าผมไปปั่น จักรยานมาเพิ่งเสร็จเมื่อสักพักเนี่ย เหลือพวกเราได้ในโอกาสต่อไปเนี่ยนะครับฉะนั้น อยากให้พวกท่านเนี่ยนะครับได้ที่มีส่วนร่วม ใน การก่อตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศเทศบาลเมืองอโยธยาตรงนี้นะครับให้ท่านรักษา นะครับตรงนี้ไว้ให้อย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกภาคส่วน นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนและก็ต้องขอชื่นชม สมาชิกทุกคนนะครับที่ได้แสดงพลังในครั้งนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของกองทุนสวัสดิการชุมชนเมืองอโยธยาณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
เด็กลูกหลานเรานี่ถือว่าเป็นสมาชิกกองทุนวันละบาทของเราด้วยนะครับ ลูกหลานของเราในอนาคตที่ขึ้นรถมารับทุนนะครับ
อ่ะครบแล้วนะคะ
ช้าเลยครับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ
ค่ะวันนี้นะคะท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านเรวัตประสงค์นะคะได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆนะคะถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ
ครับถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
อ่ะ เดี๋ยว นะคะเป็นนะคะระดับอนุบาลนะคะระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะคะ ตรงนี้ก่อนค่ะอ่ะ
อ่า ลูกหลานเราที่ขึ้นมาในวันนี้อาจจะได้เป็นหมออาจจะเป็นได้เป็นด็อกเตอร์ ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับโดยที่ใช้ทุนของเราเนี่ย บางส่วนในการสนับสนุนเรื่องของทุนการศึกษานะครับ ถึงจะน้อยนิด แต่เป็นความภาคภูมิใจนะครับ รับเสียงตบมือท่านปลัดหน่อยนะครับปลัดจังหวัดนะ เชิญเชิญท่านนะครับท่านติดภารกิจ
มาเลยค่ะเข้ามาเลยนะคะ
น่าน่ารักกันทั้งนั้นเลย นี่แหละครับคืออนาคตของชาติ
ค่ะสำหรับ
อนาคตของ ของเรา
ทุนการศึกษานะคะมีตั้งแต่ระดับอนุบาล
ครับ
ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก
ใช่ครับ ต่อครับต่อ มีตัวแทนเด็กครับเด็กติดภารกิจต้องไปเรียนหนังสือบ้างอะไรบ้างก็ส่งตัวแทนให้ผู้ปกครองมารับเดี๋ยวผู้ยากไร้ที่หลังนะครับ อ่าถ่ายรูปกันนะ ครับ ครับ อ่า เดี๋ยวคนนี้ไม่ต้องขึ้นนะครับ
ค่ะนะคะนางขวัญจิตมีนันทีนะคะนางนายนาหอมสุขนายผาช่วยบำรุงนายสมเจตมี สงสาร นางระวี
ให้ทานเป็นอาหารกลางวันกันแล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกณรงค์ด่านชัยวิโรจน์นะครับท่านได้สนับสนุนอาหาร
ค่ะ
กลางวันในฐานะท่านเป็นตัวแทน
ค่ะใช่
เทศบาลเมืองอโยธยา
ค่ะ
อาหารอาหารว่างที่เราได้ทานกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกณรงค์ด่านชัยวิโรจน์ท่านได้สนับสนุนอาหารว่างในฐานะท่านเป็นตัวแทนเทศบาลอันนี้ถือว่าเป็นรับรองการประชุมใหญ่เลยนะครับ อ่าถ่ายรูปหน่อยนะครับอย่าเพิ่งเอามือลงนะครับท่านไหนที่ไม่ยกมือถือว่าท่าน ไม่เห็นด้วยท่านก็ต้องใช้
สิ่งที่นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดประดู่ทรงธรรมนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในอดีตและปัจจุบันขอให้บารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านมีความสุขความเจริญทำการสิ่งใดสมความปรารถนาขอให้ท่านอยู่กับครอบครัวของท่านอย่างมีความสุขให้มีอายุยืนยาวมีความสุขร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองทุกท่านนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ ขอปิดการประชุมณโอกาสนี้เลยนะครับ
ใครจะระบายก็ฟังอะไรตรงหน้า